การกันซีนนั้นมันทำยังไงกัน
กันซีนในวงการบันเทิงมันมีจริงค่ะแม่
ยังคงเป็นกระแสดราม่าอย่างต่อเนื่องค่ะปมแก๊งนางเอกมอม้าเมาเพื่อนดาราในรายการ YouTube ของสาว ใหม่ดาวิกานะคะซึ่งแขกรับเชิญใน EP ดังกล่าวนะคะที่กำลังเป็นกระแสและถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้นะคะก็มีสาวมิ้นท์ชลิดา มิวนิษฐาค่ะและมาร์กี้ราศีปมเมาท์มอยกันในรายการ YouTube ของสาวใหม่นะคะซึ่งในบางช่วงของรายการค่ะมาร์กี้เธอเจอคำถามที่ว่าเคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุดและไม่ขอร่วมงานอีกด้วยไหมนะคะทางด้านสาวมาร์กี้นะคะก็ได้ตอบกลับไปว่าเราขอเล่าเหตุการณ์ก่อนไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยนะคะแต่ว่ามีอยู่คนเดียวเขาเคยพูดกับเธอว่าคอยดูว่าใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากันพูดแบบไม่มีใครอยู่เพราะว่านั่งคุยกันแค่2คนในห้องแต่ว่าสาวมาร์กี้นั้นเธออัดเสียงไว้ค่ะ ทางด้านของมิวนิษฐาก็เจอคำถามที่ว่าเคยไปเจอการกันซีนไหมนะคะก่อนที่สาวมากกี้จะยกมือตอบแทนว่าโดนทุกคนนะคะส่วนสาวมิ้นท์ชาลิดาเองนะคะก็ได้พูดเสริมว่าแน่เลยคนเดียวกันแน่เลยประมาณนี้นะคะซึ่งสาวมิวก็ได้อธิบายว่ามันเป็นการไปออกงาน organize เตรียมชุดมาให้ไปใส่หน้างานพอแต่งตัวเสร็จดาราคนนึงหายไปนะคะไปเจออีกทีตอนอยู่บนเวทีซึ่งดาราคนนั้นก็เปลี่ยนชุดซะแล้วนะคะและทางด้านทีมงานก็ได้มาบอกสาวมิ้นกับสาวมิวนะคะว่าให้เดินช้าๆหน่อยขณะที่ทางด้านของสาว ใหม่ดาวิกาเองก็บอกว่าเจอคนเดียวกันแย่งที่โพสต์บนเวทีก็เลยแก้สถานการณ์ด้วยการไปหยุดยืนที่หน้าเขาเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลังคลิปถูกปล่อยออกไปชื่อของสาวๆทั้ง4คนก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยทันทีค่ะโดยกระแสนะคะก็มีทั้งคนที่เห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจนะคะแต่ดูเหมือนว่าจะหนักไปทางตำหนิเสียมากกว่าค่ะโดยบางคนนะคะถึงขั้นขุดข่าวเก่าที่เคยเป็นดราม่าของสาวๆออกมาวิจารณ์กันอีกรอบเลยทีเดียวและคนที่โดนดราม่าหนักที่สุดในครั้งนี้นะคะเห็นจะเป็นเจ้าของช่องอย่างสาว ใหม่ดาวิกาค่ะโดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะคะได้โพสต์ว่าแขกรับเชิญคนต่อไป request แม่ชมและพี่เอนะคะดาวิ มีข่าวว่าแย่งพรีเซนเตอร์ชอพอทั้งที่ชอพอช่วยหางานให้ยืมชุดให้เป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่ว่าโดนหักหลังเลยแตกกันตอนนี้มอ unfollow ชอพอแล้วแต่ชอพอยัง follow มออยู่ส่วนบอฟอเคยใช้ผู้จัดการคนเดียวกันแต่ไม่ให้งานดองงานเป็นปีๆหางานให้แค่มอเขาก็เลยแยกออกมาเลยปังขึ้นจริงไหมอยากรู้แฮชแท็ก ใหม่ดาวิกาค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปในปี 2559 ค่ะท่านผู้ชมสาว ใหม่ดาวิกานะคะเคยตกเป็นประเด็นข่าวเมาแซบว่าเธอนั้นลดค่าตัวเพื่อที่จะแย่งงานปาดหน้าสาวชมพู่อารยาซึ่งเธอนะคะก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวนะคะโดยเธอได้ตอบว่าไม่ทราบจริงๆนะคะเรื่องของโฆษณาทางผู้ใหญ่จะเป็นคนคุยให้คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคงต้องไปถามเจ้าของผลิตภัณฑ์ดีกว่าสำหรับตัวเธอนั้นนะคะไม่ได้มีนโยบายลดค่าตัวด้วยทำงานต่อไปเป็นตัวของตัวเองยืนยันว่าไม่ได้ปาดหน้าและไม่ได้ลดค่าตัวด้วยค่าตัวก็ยังเท่าเดิมถามผู้จัดการได้เลยค่ะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ชาวทวิตเตอร์นะคะได้พูดถึงชื่อของพี่เอศุภชัยนะคะนักปั้นดารามือทองน่าจะเป็นเพราะประเด็นเมื่อหลายปีก่อนนะคะที่สาวใหม่ค่ะเคยอยู่สังกัดของพี่เอนะคะแต่ก็ได้ออกมาเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินจนเกิดมหกรรมโพสต์อินสตาแกรมแขวะพาดพิงตามแฉกันไปกันมาแบบไม่จบสิ้นซึ่งในตอนนั้นแม่ของนางเอกสาวอย่างคุณใหม่ดาวิกาก็ได้มีการออกมาแฉกลับนะคะทางด้านของคุณเฮเลนว่าคุณเฮเลนเนี่ยเป็นคนพาสาวใหม่นะคะเข้าไปในสังกัดของพี่เอศุภชัยและขอส่วนแบ่งค่าตัว 5% ซึ่งในปีแรกนะคะตนก็ยอมจ่ายแต่พอเข้าปีที่2ก็เริ่มมีปัญหากันโดยคุณเอศุภชัยก็ได้เข้ามาไกล่เกลี่ยให้แยกกันทำงานและจะเป็นคนออก 5% นี้ให้เฮเลนเองซึ่งก็ต้องเท้าความกลับไปก่อนค่ะท่านผู้ชมว่าคุณเฮเลนนะคะเป็นคนที่พาสาวใหม่ดาวิกาเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิงและก็เป็นคนพาไปเข้าสังกัดของพี่เอศุภชัยนั่นเองนะคะซึ่งในขณะนั้นนะคะทางด้านของคุณเฮเลนหลังจากที่ได้ทราบเรื่องที่โดนแฉนะคะก็ออกอาการปี๊ดแตกโพสต์ข้อความตอบกลับอย่างดุเดือดในอินสตาแกรมเลยทีเดียวและขอให้ฝ่ายที่ผิดเนี่ยมีอันเป็นไปก่อนที่จะออกมาชี้แจงโดยละเอียดนะคะเรื่องราวในตอนนั้นดุเดือดจนถึงขนาดที่ทางด้านของคุณเฮเลนพูดว่าถึงตายก็ไม่ขอไปเผาผีกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเมื่อมีกระแสดราม่าของสาวใหม่ดาวิกานะคะก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความเขาว่าพี่เฮเลนปวราอดีตผู้นำพาใหม่ดาวิกาเข้าวงการมาฝากกับเอศุภชัยก่อนจะมีเรื่องราวดราม่าในอดีตฝากถึงชาวเน็ตอย่าเอาทัวร์ไปลงเลยเรื่องเมาส์คือเรื่องปกติของผู้หญิงคิดว่าทุกคนได้รับบทเรียนแล้วแต่ละคนมีดีชั่วต่างกันโดยข้อความเต็มๆที่ทางด้านของคุณเฮเลนได้โพสต์เอาไว้นะคะระบุว่าอย่าเอาทัวร์ไปลงเลยบางทีเราอยู่ในกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเรื่องเมาส์นินทาเป็นเรื่องปกติอย่าเอาใครไปเปรียบเทียบกับใครทุกคนคือมนุษย์ทุกอย่างคือบทเรียนคิดว่าทุกคนคงได้บทเรียนแล้ว ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะสาวใหม่ดาวิกาก็โดนดราม่าไปไม่น้อยเลยทีเดียวดราม่าล่าสุดที่ว่าหนักแล้วนะคะนี่ยังเจอชาวเน็ตขุดดราม่าเก่ามาแซะอีกนะคะยังไงก็วิจารณ์กันแบบมีขอบเขตกันดีกว่านะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าแต่เขาเราเป็นเองซะอย่างนั้นแอดว่าวิจารณ์แบบพอดีน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าโดนฟ้องขึ้นมาจะลำบากเอานะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ